พาไปชมบรรยากาศที่วัดสมานมิตรกันบ้างนะคะ เมื่อช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ มีบรรดาศิษยานุศิษย์กว่าพันชีวิตเลยค่ะ ที่ได้ไปร่วมพิธีไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วัดสมานมิตร พร้อมกับมีพิธีเททองหล่อพระศิวลีขนาดความสูงกว่า สี่ เมตรค่ะ ที่มหาวิหารวัดสมานมิตร ตำบลหนองงูเหลือม อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมาได้มีเหล่าบรรดาศิษยานุศิษย์ของพระครูโอภาสศิลคุณเจ้าอาวาสวัดสมานมิตร และพระปลัดจรูญโกสโล ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสมานมิตรกว่าพันคน ได้เข้าร่วมงานไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อน้อมระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ทุกท่าน พร้อมกับได้มีพิธีสวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมี และทอดผ้าป่าสามัคคี เททองหล่อพระศิวลี เพื่อสมทบทุนสร้างวิหารปฏิบัติธรรมวัดสมานมิตร โดยพิธีไหว้ครูที่วัดสมานมิตรได้เว้นว่างจากการจัดกิจกรรมมาเป็นเวลา สอง ปี เนื่องจากมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ จึงทำให้ตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมาไม่สามารถจัดกิจกรรมที่เป็นการรวมตัวคนจำนวนมากได้ และเมื่อสถานการณ์ดังกล่าวเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทางวัดสมานมิตรจึงได้จัดพิธีไหว้ครูขึ้นอีกครั้ง โดยได้เริ่มพิธีในช่วงบ่ายค่ะได้มีการสวดทิพย์มนต์สะดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมี ซึ่งพระครูโอภาสศิลคุณเจ้าอาวาสวัดสมานมิตร และพระปลัดจรูญโกสโรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสมานมิตร พร้อมด้วยพระเกจิอาจารย์ได้เข้าร่วมในพิธีนี้ ซึ่งได้มีการจัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปี หลังจากนั้นค่ะบรรดาศิษยานุศิษย์ทั้งหลายก็ได้นำพานไหว้ครู มาให้พระปลัดจรูญโกสโลทำการเจิมขันครูและเจิมหน้าผาก ทั้งนี้นะคะพิธีไหว้ครูถือว่าเป็นพิธีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณทำต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีค่ะ เพื่อให้บรรดาศิษยานุศิษย์อยู่ในขอบเขตไหว้ครูบาอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา และเป็นผู้ที่มีพระคุณ รวมถึงเป็นการรำลึกถึงคุณงามความดี แสดงความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ค่ะ สำหรับในปีนี้นะคะ เหล่าบรรดาศิษยานุศิษย์ได้จัดให้มีพิธีบายศรีตามความเชื่อและความศรัทธา มีพิธีบวงสรวงอัญเชิญเหล่าเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ให้มารับเครื่องเซ่นไหว้ที่บรรดาลูกศิษย์จากทั่วทุกสารทิศกว่าพันชีวิตได้มารวมตัวกันในครั้งนี้ แล้วก็ขณะทำพิธีสวดมนต์และอ่านโองการไหว้ครูบาอาจารย์นั้น ก็พบว่ามีบรรดาลูกศิษย์จำนวนหนึ่งค่ะ เกิดอาการของขึ้น มีการส่งเสียงร้องคำรามคล้ายกับสัตว์ต่างๆ อย่างเช่นหนุมานแล้วก็เสือเพ่น รวมทั้งมีครูศิลปินลูกศิษย์บางคนที่ถูกน้ำมนต์พระพุทธมนต์ที่พระประหลัดจรูญโกสโรนำไปปะพรมก็มีการเกิดอาการสั่นของเข้าซึ่งชาวบ้านก็มีความเชื่อกันว่าเป็นอาการครูขึ้นของขึ้นเข้าประทับร่างของลูกศิษย์ ซึ่งบรรยากาศในงานนั้นก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามความเชื่อและความศรัทธาค่ะ